สวัสดีครับ ผมชื่อพันโทกฤษภากรสิทธิประเสริฐครับ ชื่อเล่นชื่อดนนะครับ ตอนนี้เราประจำการอยู่ที่ S Class Clinic ครับ
พี่โทนมาทำอะไรที่เอสคลาสคลินิกอะคะ
อ๋อ ก็คือทุกวันเนี่ยครับพี่รับราชการทหารอยู่ ทำงานอย่างเคร่งเครียดเลย ทำงานทุกวันเลย วันหยุดก็ยังต้องทำงาน นอนก็ดึกครับ แล้วก็ยังมีออกภาคสนามตากแดดตากลมด้วย
อืม
ทำให้ผิวหน้าเนี่ยค่อนข้างหย่อนคล้อยครับ แล้วก็ดูแก่กว่าวัย
อืมงั้นพี่โดนมาถูกที่แล้วค่ะเดี๋ยวหนูพาไปปรึกษาคุณหมอกัน
ครับ
โอเคไปกันค่ะ
โอเคครับไปครับ
มีกรอบหน้าที่ไม่ชัดแก้มร่องน้ำหมากนะครับใช้ Ultraformer คือเป็นเครื่องยกกระชับก็จะยกหน้าส่วนกลางขึ้นนั่นคือยกกรอบหน้า ให้ดูกรอบหน้าชัด แล้วก็น้ำน้ำหมากดีขึ้น แล้วก็ร่องแก้มตื้นขึ้นนะครับ
หลังทำแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าหน้าเรากระชับขึ้นนะครับ ก็ดูยกขึ้นทั้งทั้งสองข้างเลยที่ที่ทำมานะ ดูเปล่งปลั่ง
feel แบบผิวผิวมันแน่นขึ้นด้วยไหมรู้สึกแน่นขึ้น
ชุ่มชื้น ใช่ครับผิวมันแน่นขึ้น
เห็นคุณหมอบอกว่าเหมือนแบบผลลัพธ์อะจะเห็นชัดเจนขึ้นอีกสามเดือนเนาะ
อีกสามเดือนครับได้
ใช่ก็เดี๋ยวเรามารอดูผลลัพธ์กันว่าแบบจะแน่นขึ้น firm ขึ้นขนาดไหน
ได้ครับก็เดี๋ยวมารอดูผลลัพธ์กันนะครับ
โอเค ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ